ล่าสุดครับคุณผู้ฟังสื่อยักษ์ของอเมริกาออกมาเตือนทรัมป์หน่อยว่าอย่าห้าวกับไทย เพราะไทยอาจจะหันหาชาติอื่นได้ โดยเฉพาะจีน โอ้โห ต้องบอกว่าไม่น่าทันแล้วไหมครับงานนี้ ทรัมป์ถึงกับนั่งไม่ติดเพราะเกมที่เขาวางไว้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังจะพังไม่เป็นท่า เพราะไทยเราได้หงายไพ่ใบเด็ดดีลการค้าตลาดใหม่กับทั่วโลกเป็นที่เรียบร้อยนำทีมโดยคุณศุภจีรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์เดินเกมบุกดีลตลาดใหม่ได้ดุเดือดมากครับดูท่าทรัมป์จะเดินเกมพลาดไปแล้วที่ห้าวกับไทย
อือหือ ช่วงนี้ทรัมป์เนี่ยอยู่ไม่สุขแล้วนะคะ
ใช่ครับเขาเข้าใจผิดเกี่ยวกับไทยเราไปเยอะมาก เขาคิดว่าไทยเป็นแค่ประเทศเล็ก ๆ ที่พอโดนขู่เรื่องกำแพงภาษีปุ๊บจะต้องเรียบวิ่งแจ้นไปกราบกรานยอมทำจามสั่งปั๊บเหมือนที่เขาเคยทำกับประเทศอื่น แต่จริงๆ ทรัมป์อาจจะลืมไปครับว่านี่มันไม่ใช่ยุคสงครามเย็นที่ไทยต้องพึ่งอเมริกาอย่างเดียวแล้ว ล่าสุดทางคุณศุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของเรา ท่านงัดนโยบายที่เรียกว่า Quick Big Win ออกมาสู้ นโยบายนี้คือการเปิดตลาดใหม่ๆ แบบเชิงรุกไม่ได้ง้อแค่ตลาดอเมริกาตลาดเดียว ท่านส่งทูตพาณิชย์ไปบุกตะวันออกกลาง บุกอินเดีย บุกแอฟริกา ซึ่งตลาดพวกนี้กำลังมีกำลังซื้อสูงมาก
คือเรามีทางเลือกอื่นแล้วนะคะ
ถูกต้องครับ สหรัฐคิดว่าเราไม่มีทางเลือก แต่ความจริงคือเรามีทางเลือกเพียบ ตัวเลขส่งออกเราโตทั้ง 13.9%ทั้งที่มีเรื่องวุ่นวาย นี่แหละครับคือสิ่งที่ทรัมป์คำนวณพลาด เขาคิดว่ากดปุ่มเดียวแล้วไทยจะสยบ แต่กลายเป็นว่าไทยเราบอกเชิญเลย เรามีที่ขายของอีกเยอะ แล้วที่สำคัญสื่อสหรัฐเองนั่นแหละครับที่เริ่มกังวลว่าถ้าขืนกดดันไทยหนักๆแบบนี้ เดี๋ยวไทยจะกระโดดไปซบจีนเตรียมตัว แล้วอเมริกานั่นแหละจะเสียยุทธศาสตร์สำคัญในภูมิภาคนี้ไป
ถึงได้มีข่าวว่าสื่อทางนู้นเขาเริ่มเตือนทรัมป์ว่าอย่าห้าวออกไทยเกินไปสินะคะ
ใช่แล้วครับ เพราะกลัวจะเสียพันธมิตรเก่าแก่อย่างเราไปให้จีน ทรัมป์กำลังเล่นผิดเกมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เขาคิดว่าทุกคนซื้อได้ด้วยเงินหรือขู่ได้ด้วยภาษี แต่เขาลืมมองว่าไทยกับจีนค้าขายกันมหาศาลมาเป็น 10 ปีแล้ว จีนเป็นคู่ค้าของเรานะครับ ถ้าอเมริกาจะทิ้งเรา เราก็แค่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกแค่นั้นเอง
แล้วความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ นายกอนุทินนี่ออกมาให้สัมภาษณ์ดูดุเดือดเลยนะคะ
โอ้โห ต้องบอกว่านายกอนุทินรอบนี้ท่านเอาจริงครับ คือตอนแรกที่มีข่าวว่าสหรัฐส่งจดหมายมาระงับการเจรจาการค้าเพราะเรื่องชายแดน ท่านนายกสวนกลับทันควันเลยว่าเรื่องการค้ากับภาษีผมไม่สนแล้ว พอเจอไม้นี้เข้าไปทรัมป์ก็ต่อสายตรงมาเลยครับ เมื่อคืนวันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายน ทรัมป์พยายามจะบอกว่าเขาช่วยหยุดสงครามให้ใช้คำขู่เรื่องภาษีนี่แหละ บีบให้สถานการณ์มันดีขึ้น คือทรัมป์พยายามจะเคลมผลงานว่าตัวเองเป็นฮีโร่ แต่ท่านอนุทินก็บอกนักข่าวครับว่าการคุยกันมันราบรื่น ทรัมป์เข้าใจดี และเรื่องการค้าจะแยกออกจากเรื่องความมั่นคง
ค่ะ
คือสหรัฐเขาคิดว่าไทยจะยอมแลกทุกอย่างเพื่อดีลการค้า แต่เปล่าเลยครับ คนไทยหลายจังหวัดโดยเฉพาะทางอีสาน เขาพูดกันเต็มปากว่าเรารอได้ไม่ต้องรอทรัมป์เพราะเขารู้สึกว่าศักดิ์ศรีของชาติมันกินไม่ได้ แล้วอีกอย่างของเราดีจริงยังไงก็ขายได้ สหรัฐเขามองไทยผิดไปเยอะครับ เขาไม่เห็นว่าเรามีตลาดอื่นรออยู่เต็มไปหมด และเราพร้อมจะบอกเลิกดีลได้ทุกเมื่อ ถ้ามันมากระทบกับอธิปไตยของเรา
ถือว่าไทยเรามีไพ่เด็ดอยู่เหมือนกัน
ถูกต้องเลยครับ มาต่อกันที่เรื่องชายแดนกันบ้าง ที่ทหารของเราต้องเจ็บหนักแล้วทรัมป์ก็บอกว่าเขาจัดการได้เนี่ยเขาบอกเลยครับว่าเขาเป็นประธานาธิบดีแห่งสันติภาพ แต่ความจริงหน้างานมันคนละเรื่องเลย เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน ปี 2568 ทหารของเรากำลังลาดตระเวนปกป้องผืนแผ่นดินไทยอยู่ดีๆ ก็ไปเหยียบกับระเบิดเข้าที่จังหวัดศรีสะเกษแถวๆเนิน 350 ทำให้ทหารเราสูญเสียขาไปหนึ่งนายบาดเจ็บอีก3
แล้วทางเขมรเนี่ยออกมาปฏิเสธหน้าตาเฉยเลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วยังบอกอีกว่าเป็นระเบิดเก่าสมัยสงครามที่ตกค้างอยู่ แต่ไทยเราก็ยืนยันว่านี่มันระเบิดชนิด PMN2 เป็นระเบิดใหม่เอี่ยม พลาสติกยังเงาวับตัวหนังสือชัดแจ๋วไม่ใช่ของเก่าเก็บแน่นอน แต่ที่สำคัญพื้นที่ตรงนั้น ทหารเราเดินตรวจกันจนทะลุปรุโปร่งหมดแล้ว เคลียร์พื้นที่ไปแล้ว ถ้าเป็นของเก่าจริง มันต้องเจอตั้งนานแล้ว แต่นี่เพิ่งมาโผล่นี่แสดงว่ามีคนแอบเอามาวางใหม่ชัดๆ
ถึงขนาดนี้ทรัมป์ยังมั่นใจอีกนะคะว่าแผนสันติภาพเขาจะสำเร็จ
ก็นั่นน่ะสิครับเขาอยากได้แค่ภาพสวยๆ ว่าเขาเป็นคนเจรจาให้ 2 ประเทศนี้ดีกัน เพื่อเอาไปหาเสียงเอาไปลุ้นรางวัลโนเบล แต่เขามองข้ามความจริงที่เนิน 350 ไปเลย ไม่ได้รู้เลยว่าทหารไทยต้องเสี่ยงชีวิตแค่ไหนกับการที่เขมรเล่นแบบนี้ แล้วจะให้เรายิ้มรับแล้วจับมือกันนี่มันก็ไม่มีทางครับ
เออ
เขาแค่อยากได้เครดิตครับ แต่คนรับกรรมคือทหารไทย นี่คือเหตุผลที่ไทยเราเดือดดาลและประกาศระงับข้อตกลงสันติภาพทันที ชีวิตทหารไทยสำคัญกว่าหน้าตาของประธานาธิบดีอเมริกา
แล้วทางฝั่งอเมริกาเองสื่อบ้านเขาว่ายังไงบ้างคะกับท่าทีของทรัมป์แบบนี้
สื่อใหญ่ๆในอเมริกาเริ่มนั่งไม่ติดแล้วครับ เขาเริ่มเขียนบทความเตือนทรัมป์แรงๆว่าอย่าห้าวกับไทยเกินไป เพราะเขากลัวว่าถ้าแผนสันติภาพนี้ล่ม ทรัมป์จะขายหน้าไปทั่วโลก คือทรัมป์เขาคุยโวไว้เยอะว่าเขาแก้ปัญหาได้ 7-8 สงครามแล้ว แต่เอาเข้าจริงที่ฉนวนกาซาก็ยังยิงกัน ที่คองโกก็ยังรบกัน ถ้าที่ไทยกับเขมรพังอีก ที่นี่คือจบเหตุเลยนะครับ ความน่าเชื่อถือไม่เหลือ
ค่ะ
สื่อเขามองออกครับว่านโยบายแบบนักเลงของทรัมป์เนี่ยมันใช้ไม่ได้ผลกับเอเชียยุคนี้ ยิ่งกดดันไทยยิ่งถอยห่าง ยิ่งขู่ไทยยิ่งไม่กลัว สื่อเขาเลยต้องรีบออกมาเบรก ให้ท่านใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวไทยจะหลุดมือไปจริงๆ เพราะถ้าเสียไทยไปก็เท่ากับเสียฐานที่มั่นสำคัญที่สุดในอาเซียนไปเลยครับ มันคือความล้มเหลวของการทูตแบบทรัมป์ที่คิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลแต่ลืมไปว่าคนอื่นเขาก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกัน
เข้าใจเลยค่ะ
คนในบ้านเขาเองก็ยังส่ายหัวกับวิธีการของทรัมป์เลยครับ และในขณะที่อเมริกากำลังขู่ไทย งดเจรจาการค้าเนี่ย จีนกลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามเลย เมื่อช่วงวันที่ 13-17 พฤศจิกายน ปี 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราพร้อมด้วยสมเด็จพระราชินี เสด็จพระราชดำเนินเยือนกรุงปักกิ่งอย่างเป็นทางการ เพื่อฉลองครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์ไทยจีน โอ้โห จังหวะเวลาเป๊ะมากครับ เหมือนตอกหน้าอเมริกาเลย
อ่า
แล้วสีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีนก็ให้การต้อนรับอย่างสมพระเกียรติเลยครับ มีการพูดถึงอนาคตร่วมกัน จีนแสดงตัวว่าเป็นพี่ใหญ่ที่พึ่งพาได้ ไม่เหมือนอเมริกาที่ทำตัวเป็นนักเลงคุมซอย จีนไม่พูดเรื่องแทรกแซง ไม่ขู่เรื่องภาษี แต่คุยเรื่องความร่วมมือเรื่องเทคโนโลยี เรื่องอวกาศ
อื้อฮือ
จีนนี่ทำแต้มเลยครับ
ใช่ค่ะ
และไทยเราก็เดินเกมคานอำนาจได้เหนือชั้นมาก เราไม่ได้เลือกข้างแบบหัวปักหัวปั๊มคือถ้าใครทำไม่ดีกับเรา เราก็ยังมีเพื่อนคนอื่นที่ดีกับเราอยู่ จีนกลายเป็นแผนสำรองที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าแผนหลักของทรัมป์ซะอีกครับ ตัวเลขการค้าฟ้องอยู่แล้วครับ จีนคือคู่ค้าอันดับหนึ่ง การนำเข้าส่งออกรวมกันเยอะกว่าอเมริกาหลายเท่า อิทธิพลของจีนตอนนี้มาเหนือจริง ๆ จีนชนะเกมนี้โดยไม่ต้องออกแรงเยอะเลยครับ
แหมได้ใจคนไทยไปอีกค่ะ
มาปิดท้ายกันด้วยชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบโดยตรงกันครับว่าเขาเป็นยังไงกันบ้าง อย่างคุณนกสุภไลตรี แม่ค้าขายกบขายปลาที่ตลาดโต้รุ่งในตัวเมืองศรีสะเกษแกบอกเลยครับว่า ฉันแค่อยากให้ชายแดนเปิด อยากค้าขายให้คล่องๆ แกไม่ได้สนหรอกครับว่าทรัมป์จะขู่อะไร แกสนแค่ว่าวันนี้จะขายกบได้กี่ตัว จะมีเงินหมุนเวียนไหม คือชาวบ้านเขาก็ต้องทำมาหากินนั่นแหละครับแล้วก็มีคุณหยกผู้จัดการโรงแรมในศรีสะเกษแกพูดแทนใจคนไทยทั้งประเทศเลยครับว่าเรารอได้ไม่ต้องง้อ
ค่ะ
คือคนไทยเราผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะครับ รัฐประหารก็เจอมาแล้ว น้ำท่วมก็เจอมาแล้ว แค่คำขู่ของทรัมป์เรื่องภาษี คนไทยบอกจิ๊บๆครับ หรืออย่างชาลี เจ้าของร้านตัดผม แกก็เตือนสติอเมริกาว่าอเมริกาควรจำอดีตบ้างนะว่าเราเคยเป็นเพื่อนรบกันมา อย่ามาทำตัวเป็นคนอื่นคนไกล คนพื้นที่เนี่ยเขามองว่าสหรัฐเป็นคนนอกที่ไม่รู้อะไรเลยจริง ๆ ครับ
ค่ะ
คือมาสั่งๆแล้วก็ไป แต่คนอยู่มันคือคนไทยเราครับ คนที่ต้องระวังกับระเบิดคือทหารเรา คนที่ต้องทำมาหากินคือแม่ค้าของไทยเรา เพราะฉะนั้นเสียงของชาวบ้านยืนยันชัดเจนครับว่า ปากท้องและความปลอดภัยสำคัญกว่าหน้าตาของมหาอำนาจ กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและหมิ่นสวัสดีครับ